ไม่ได้เจอเหมือนตอนนั้นเลยเจอโอ้ยโอ้ยเอออย่าอาร์ตกำลังจะบอกว่าอย่าผลัก
ขึ้นได้ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รถมาด้าน อย่าผลักรถมาด้านข้างเหมือนวันนั้นอ่ะ
ปิดวิ่งไปไหนแล้ววะไม่เห็นชื่อวิ่งเข้าไปใกล้ๆบ้านมันเหรอ
โอ้โคตรแหลกเลย
ก็ใกล้อยู่นะ
หนักมาก
ตอนนี้เราไม่เห็นชื่อปิดนะ
เฮ้ยอย่าผลักรถไปด้านข้าง
เหมือนไม่มีคนอยู่เลยอะ
ไม่ได้ผลักด้านข้างนะเนี่ย
เดี๋ยววิ่งกลับละ
เดี๋ยว
หาประตูไม่เจอ
เป็นปัญหาของ พวกเราแล้วผลักรถไม่ออก
มันอาจจะไปฟาร์มกันหมดหรือเปล่า ไม่ฟาร์มกันหมดก็ดีไป
เฮ้ย
เล่นอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
คุณช้างตกปลาอยู่แล้วเราก็กำลังเนี่ยกำลังแข่งอุ้ยชิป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 
นั่นดิ
ไป
ไฟ
<laughs>
ชิป
ลุกยังถ้าไฟลุกแล้วต้องวิ่งเลยนะ
ทางไหนเนี่ย
เอาไงไปไหนดี
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ลุงเคนรถมีอันเป็นไปอ่ะ
จะวิ่งไป ดีศูนย์ไหมล่ะไปดูบังเกอร์ดีศูนย์ไหมล่ะ ใกล้มาใกล้
ได้ได้
เออได้แล้วคุณเปรี้ยว
แล้วนี่
เอามาขึ้นรถขึ้นรถพวกเรา
ใครขับใครขับใครขับ
ผมไม่มี skill
ลุงเคนสิวะ
ลุงเคนไปลุย
ลุงเคนขับเอาขึ้นรถไม่ได้
ลุงเคน skill driver สูงสุด แล้วขับไปไหนเนี่ย
เอ๊ะเหมือนเราเพิ่งออกมาจาก
เดี๋ยวพักก่อน
เหมือนเราเพิ่งออกจากคุกเลยอ่ะ
ไม่ใช่เพิ่งออกจากคุกอะเพิ่งแหกคุกมา
นี่กลับไป ถ้าเป็นไปได้อยากให้กลับไปตรง C1 กลั
ซีเลยเหรอ
บไปอยู่C1 เลย
น้ำมันไปไม่ถึงแน่นอนนะบอกไว้ก่อนต้องหาที่เติม
C1หรือ Z1
C1 เลยครับ <laughs> จุดที่เราลงไปโหแต่มันไกลเกินอ่ะน่าจะไปไม่ถึง
จริงดิ ใช่อ้าวเหรอ
ได้อยู่นะถ้าจะลองอ่ะ
ไหน
เอาเห็นตอนแรกว่าจะไอ้นี่ไม่ใช่เหรอจะ
นี่ลุงเคนพุ่งไป
ตอนแรกจะย้ายรกจะตั้งรกรากครับทีนี้เกาะมันอันตรายไปหน่อย
มันก็เจอรถ
อ่ะ
<laughs> หลักๆคือเจอรถกลับบ้านเลย
ถ้ากระโดดข้ามไปถึงไหม
เอาไงดีอาร์ต
ไม่รู้อ่ะแต่เดี๋ยวปินก็ต้องข้ามไป
ตกน้
หรือเราสร้างรกร่างเราเหมือนกับว่าหลบอยู่ในป่าแถวนี้ก่อนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อยู่ดีอะ
เพราะมันก็จะมืดแล้ว
ก็กะว่าจะอย่างนั้นแหละแต่เคยวิ่งมาเจอเมืองอยู่นะวิ่งเจอคนเจอเมืองอยู่นะ
เมืองงั้นหาเมืองที่อยู่ใกล้ๆหน่อยอ่ะ เราจะได้วิ่งไปฟาร์มได้
จริงๆ A1 อะของเยอะกว่า A3 อะ A1 A3 อะ
ำตกแน่
A4 อะ
นี่ไง
ข้ามได้
งั้นเราขึ้น
ของเยอะกว่ามาก
นี่มีเรือมีเรือ
เรือ
ไปแบบ
เห็นปะ
พลิกคว่ำ
A3 กันไหม
แล้วทำไงอ่ะเอาผลักได้
ไปดีป่ะ
ครับ
งั้นเราขึ้นไปฝั่ง A แล้วกัน
แล้วเอมีบ้าน บ้านเยอะปะ
ก็พลิกอยู่ดี
เยอะครับ
โห นะเราก็ไปผูกมิตรกับเขา
Z3 อะบ้าน Z บ้านอะมันไม่ Z3 อะบ้านมันไม่เยอะแต่ว่าบ้านอะที่มีอะมันแข็งแกร่งเลยเพราะมันยึดประภาคาร
โอ
พลิกไม่
้
อ๋อ
ได้
ไปกลางน้ำแล้วอ่ะ
เฮ้ย เราจะฟาร์มระหว่างทางไหมหรือไม่
เอาไงอ่ะ ไปนู่นแล้วอ่ะ
ไม่อะ รีบไปดีกว่า
มันน้ำมันพัดไปอ่ะ
ไปเลยนะ
อืม
ปัดปัดปัด
โอ้ยลุงเคนรถเลือดน้อยเดี๋ยวรถระเบิดนะ
ไปตรงไอ้หินขาวๆไปรอตรงนั้นไหม เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
อ๋อสะพานตรงนี้ที่สามารถยึดได้นี่หว่า
เราก็ต้องข้ามไป
ใช่ครับ
ครับต่อด้วย
โอ้ยบรรยากาศก็ดีอ่ะ
เฮ้ยน้ำมันเต็มด้วยอ่ะ
แปลว่าของไอ้บ้านหลังนี้แหละ
เจอรถเหรอครับ
เออ
เรือไอ้เหี้ยเลย
อ๋อเจอเรือ คิดว่า
ระวังนะครับบ้าน
น้ำตื้นเหรอ
คิด
นั้นน่ะมีท่าเรือบ้านนั้นน่ะมันชอบวางระเบิด
เออ
ผมมาโดนมา2ลูกแล้ว
ไม่ อันนี้มันไม่เชิงเป็นท่าเรือเหมือนเป็น ตามลำน้ำอะครับ
อืม
แล้วเรือ
อ๋อ
โอ้ย
ม
ครับ
โคตรอืด
ันหงายท้องอยู่
<coughs>
แล้วก็ลุงเคนเราเอารถไปซ่อนแถวๆไหนสักจุดหนึ่งอ่ะ
จัดไปครับ
วิ่งไปไวกว่าไหมเนี่ย
แล้วเราก็ไปฟาร์มของในบ้านสีส้มกัน
นั่นแหละครับ ใช่
ในโซนส้มข้างใต้ไม่งั้นเราไปต่อลำบากแน่เลย
แล้วไปทางไหนต่ออะ
เนี่ยเราหาที่แอบซุกบ้านแถวนี้ก่อนก็ได้
เฮ้ยลงน้ำตกเหรอ
เออเออตก
ข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีท่าเรือแล้วน่าจะมีปั๊มน้ำมันแต่ว่าอันตราย
โอ้
รอดไหมเนี่ย
ปั๊มน้ำมันอันตรายแน่ๆมันมีระเบิดแน่นอนซอมบี้ระเบิดเกิดตลอด
ไม่รู้ว่าผิด โอ้ยอุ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 ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงล่ะ
เกิดอีหยังครับ
คุณต้องอยากรู้เลยว่า
แตก
โดนอะไรครับ
เอาไง ตกน้ำตกแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
เจอ <chuckles>
<laughs> แต่ปิดรอด
ไม่ตายนะ
คุณต้อง
เหรอต้อง
คุณต้องไม่ถูกโลกกับน้ำนะเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว เอาไงวะเนี่ย
ตัวอะไรตรงซอมบี้ตบเหรอ
เอาไงเดี๋ยวปิด
<laughs> เอาไง
เอางี้ไหมขับไป safe zone ก่อนไหม
เฮ้ย เออไป safe zone ก่อนก็ได้
เอา ไงจะเพราะว่าจะไปเจอบ้านหรือว่ายังไง
เรา
ต้องขับรถไปเจอดีสุดไหม
ให้เราขับรถไปเหรอ
อันนี้เราจะขับไปตรงไหนเนี่ย
เออ
แล้วปิดเก็บของเราไว้ด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป
ไป safe zone A2 ก่อนครับ
safe zone ตรง A2
ได้เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้
น้ำมันพออยู่
อ๋อ
อยู่กลางน้ำเลยใช่ไหม
ถ้าตรงนั้นน่าจะค่อยยังชั่ว
เออตกไปกลางน้ำ
ขับชาร์จแบตด้วยแหละ แล้วถ้าอยู่ใน safe zone แล้วหาอะไรฟาร์มอะไรมาซ่อมรถเอา
เพราะว่าปั๊มน้ำมันเดิมมันน้ำมันหมดทุกอันแล้วอะครับมันเติมไม่ได้แล้ว
มันมีคนมาเติมไง
อืม
อันตรายไปนิด
อ๋อมัน จะรีตลอดใช่ไหมพวกน้ำมันอ่ะ
มันจะรีเรื่อยๆครับแต่ว่ามันจะรีทุกประมาณ2-3ชั่วโมง
แต่เมื่อกี้คือเหมือนมีคนมาเติมนะ
หมดทุกหัวจ่ายอ่ะคุณเปรี้ยว
มันหมดเลยอะครับแบบ
เออ
มันเหมือนคนเอารถออกจากเกาะมาเติมน้ำมันที5คัน
เออ
อ๋อ
จริงน้ำมันหายไปเยอะมาก นี่มัน
เอา
นั่งรถเล่นชมวิวชัด
มันกดอะไรถึงดำน้ำนะ
กดอะไรวะ
กด X ครับดำน้ำ
เอกเหรอครับ
เอาคันไหน
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
ไปดีอะรถอะ
กด C กด Space Bar ลอยครับ
เช็คของหลังรถก่อน
เฮ้ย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 มีอีกสองชีวิตอยู่ในรถนะลุงเคนนะ
ไม่เป็นไรเรา
เราต้องกดดันลุงหน่อยดิครับ ลุงคนดังนะ
เอาสะพานหนึ่งละ
ไม่ถนัดพวงมาลัยซ้ายเลยเว้ย
เฮ้ยเราจอดหลบหลบแถวๆนี้ไหม ไป safe zone เถอะ
มันครึ่งถังพอไหม
ปลอดภัย
เฮ้ยปั๊ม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 
ก่อนน้ำมัน
เฮ้ยลงเดี๋ยวลงไปดูให้ลง
เจอแต่ pickaxe อะต้อง
โอ
หาอ้ย่างอื่นไม่เจอ
ยชีต
อย่าเพิ่งลง
เปล่าไม่เจอเหรอพวกปืนอะไรเงี้ย
เราเอารถหลบก่อน
ยัง น้ำมันแรงอะมันดำยากอะ
มา เคลียร์
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ย
มีซอมบี้ระเบิด
ล็อกไง
ซอมบี้ระเบิด
เจ็ดแค่
น้ำมันครึ่งถังพอไหมปิ่นแถวนั้นมีปั๊มไหม
วิ่งหนีอย่าวิ่งไปทางรถ
น่าจะพอนะ
มึง ทุกคนครับลาก่อนนะ
มันวิ่งตามใคร มันตามออฟกับลุงเปรี้ยวกับคุณเปรี้ยว
ลุงเปรี้ยวก็มา
วิ่งวิ่งวิ่งให้ไกลรถที่สุด
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
ใกล้รอดแล้วใกล้รอดแล้ว
บ้านแบบ
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ช่วยกูด้วย
ตามฉันสินะ
ตอนนี้มันตามใครอ่ะ
ใครได้ยินเสียงก็คือตามคนนั้นอะ
ตอนนี้ไม่ใช่ผมละ
มาแล้ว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 
มันตามคุณเปรี้ยว
เชี่ย
เดี๋ยวผมจะปาแฉลง sniper ไอ้ชิบหาย
ตายไหม
ไม่เหลือ
นะ
โหแสดงคนทางนู้นจะได้ยินว่าวะไอ้คนตรงเคนู่นน่ะ
ชุบได้อยู่
ไส้แตก
เจอกันตรงไหนอะปิ่น
ไส้แตก
ยังชุบได้อยู่
เหมือนจะกู้ไม่ได้อะ
โอ้ที่กระจาย
ช่วยกันชุบ
นั่ง
A3 ใช่ป่ะ
ฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งชุบ
มีอะไรไหม
กู้ไม่ได้ต้อง
ได้
ชุบได้เหรอ
นั่ง
ได้งั้นยังไหม
ชุบได้ชุบได้กำลังชุบอยู่เนี่ย
นวด
อ๋อรีไวายได้โอเค
คุณเปรี้ยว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 ไปดักซอมบี้ได้ปะ
ข้างหน้านะ
มันมีได้ยินเสียงมามันเหมือนซอมบี้มันตามเสียงระเบิดมาปะ
มันตามเสียงระเบิด
เจอสะพานข้างบนได้ไหม
คุณเปรี้ยวคุ้มกันผมดี
เส้นขาวอ่ะ
เป็นไงแฉลง sniper ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ได้ได้ได้
อ๋อสะพาน
ตั้ม
ตรงใกล้ๆดีสุดใช่ไหม
คือถ้ามันติดหลายๆรอบแล้วอะแล้วมันโดนยิงอะมันจะ
เออเออ
อ่า
ระเบิดเลยเว้ยถ้าไม่เข้าหัว ชุบละชุบละ
ตายเนี่ย wake up ลุกเฮ้ยเจ็บไปทั้งกาย
ทำแผลให้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนะเราดักได้กางเกงในใครมาฉีกสักคนได้โปรด
เรามีแหลกอะ
ได้ยินเสียงรถนะ
ไหนแหลกขอแหลกเลยขอด่วนเลือดไหลจะตายแล้วเลือดเหลือ 9% แล้วครับแล้วก็ไม่มีของตัด
ได้ยินเสียงรถนะ
แป๊บนึง
ตอนแรกไม่คิดว่าน้ำตกมันจะสูงขนาดนี้นะ
นี่เอาอะโลเวล่าไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปรถก่อน
ช่วยด้วยจะตายแล้วจริงๆเร็ว 8%
แถว แถวดีสุดมีปั๊มไหมเป็น
นายอยู่ไหนอะนายอยู่ไหน
อยู่นี่
มาตรงเรา โอ้
วิ่ง
ไม่รู้
โห
ไม่ได้วิ่งไม่ได้โว้ย
อ่ะ
กูก็ไม่ได้วิ่งมึงก็วิ่งไปไหน
ลอง ดูแมปให้หน่อย
อยู่เฉยๆเนี่ย
เอาอะโลเวล่าไป
เผื่อน้ำมันหมด
แล้วมันใช้ไงอ่ะ
ก็แพชวูปกติเลยไม่ต้องอะไรเลย
ปั๊มน้ำมันเหรอ
มันใช้ไม่ได้อาร์ตมันกินได้อย่างเดียว เฮ้ยมันใช้ไม่ได้จริง
ไปเปิดเว็บก่อน
หรอ
มันเจ็บเกินอ้าวอ๋อที่มันใช้ไม่ได้เพราะมีคนรักษาผมแล้ว
บอกกูบอกว่าทำแผลให้เมื่อกี้
ก็เมื่อกี้คุณอาร์ตทำแผลให้ไง
อ๋อครับผม เหมือนที่แบบ
มาเลยมึงมาทุบเลย
ร้อง
ออฟโอเค โดนไล่แล้ว เก็บอะโลเวล่าติดตัวไว้
มาแล้วใช้ step เดิม ขนมตุ๊บตับ
บิชบิชบิช
ขนมตุ๊บตับ S S มา
เออ
เออ
เฮ้ย
หมัดนะ
อืม ลุงกินกระทะลุงเลมอน
เออ
เฮ้ยมันวาร์ปหลัง
นี่คนเจ็บก็ต่อย
อืม
แก๊งถ้าตั้งชื่อแก๊งตามพี่เบย์นี่
มึงโดน
30คนจริงยาย บิช
อุ้ย
ยายอัดยาย
บิช
เคาะ
ตลกอ่ะ
อยากมีส่วน
ยังไม่หมอบ
อย่างอีก
ร่วม
อืม
อยากมีส่วนร่วม
<laughs> ทำได้
อยากมีส่วนร่วมเว้ย
เออ
แต่ว่า first person เตะง่ายกว่านะ
ใช่ใช่ง่ายกว่าจริงเฮ้ยมัน
เฮ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
เฮ้ยลองดิ
เออ หมัด
มันตายแล้วครับมันตาย
ตายละ
โคตรเกลียดเลย
นี่ตอนที่มาตอนที่ไปคุณโป้อย่างนี้แหละ
เช็คปั๊มน้ำมันก่อน
โอ้ย โอ้ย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 
ตอนนี้เราแบ่งเป็นสอง
ยังมีซอมบี้อยู่นะครับ
อีกแล้ว
ทีม
ยังมีซอมบี้อยู่ยังมีซอมบี้อยู่
มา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  come on bitch
โอ้กลัวอะไรอ่ะอยู่กันทั้งสามคน
come on bitch come on bitch
มีคนเจ็บด้วย
ไม่มันมีหลายตัวไง โอ้โห 2 2
come on bitch
โอ้
3
สองสามไม่ช่วย
หนึ่ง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 ไป
หนึ่ง
come on bitch
หนึ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้
come on bitch
โอ้โหมึงต่อยกูทำไมป้า
ผมอยากมีส่วนร่วมอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยว come on bitch
เชื่อต่อยได้ต่อยเลย อี
come on bitch
นี่กูสะกิดนี่สะกิด
ระวังมันระวังนะระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแหลก
ให้มันต่อยผมก็ได้ผมรอให้
เฮ้ย double
ได้ครับ
ยับสองหมัด
อืมอืม
ตายแล้วผมปวดฉี่
ฉีดไปก่อนฉีดไปก่อน
ฉี่
ปิดอยู่แถวสะพานแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
ล้มลงไป
เฮ้ออย่าถือคนป่วยอย่าถือคนป่วยเฮ้อเจ็บมาก
หมัดเย็บหมัดเย็บ หมัดเย็บหมัดเย็บ หนึ่งสองหมัดหนึ่งสอง
สู้กับซอมบี้ส่วนผมยืนฉี่อย่างสบาย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้ยผม bleeding ผม bleeding
อ้าวเวน
อ๋อมาแล้วเหรอ
มันมีแฉลงใกล้ๆที่ผมตายอ่ะมีใครเก็บมาปะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บชุลมุน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหเพิ่งทุบมนุษย์ป้าตาย
หาเว็บดูข้อมูลแมปอยู่อะ
ไปถอยรถแล้วมันช้าจังว่าปิดหรือว่ายางแตกวะไม่น่าใช่
ทำแผลแป๊บหน้าเทาอีกแล้วเนี่ยเลือดเหลือ 30
ตายยังตายยังซอมบี้ตายยัง
เลือดเหลือ 11
ซอมบี้ต้องผมตายแล้วแต่ยังมีอีกมันยังไม่จบ
ไปเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้
เก็บได้แล้วงั้นผมหาของที่เป็น
Come on bitch
skill
เคลียร์
ประโยชน์
น้อยป่ะ
เคลียร์เคลียร์ปั๊มเคลียร์ปั๊มเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวครับให้
โอ้ยมาอีกแล้ว
ซอมบี้เหรอ
นางผมอีกแล้วเนี่ย
ไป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  Come on bitch <laughs> เสือส้ม S Come on
เอ้ยนี่ตบถึงได้ไง เนี่ย
Come on
โอ้ย
ตบถึงกูได้
โอ้ย
มัน
อย่างไร
Come on man
ลื่นอ่ะ
เออถนนลื่น
Come on man
แล้วแหม ลื่นขวางสะพานด้วยดิ
Come on man Come เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อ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 ย
ทุบเบี้ยวทุบเบี้ยว 2 2 2 2
ได้ได้
ทุกคนสู้กับมันไปก่อนนะผมขอหลบ
เฮ้ยมันอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
มาก่อนมาก่อนลุงอาร์ตมานี่ล่อมันล่อมันล่อมัน
ทุกคนผมจะทำอาวุธสู้กับมัน
มาดี มาดิเวะหมัดหนึ่งสองอ่ะรู้จักว่า
โอ้โหจอดำมาก
หมัดหนึ่งสอง นี่ไง
ต่อยคางหัก
รู้จักหมัดหนึ่งสอง หมัดหนึ่งนี่ไง เหนื่อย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 
ใครอยากได้อาวุธเสริมไหม
มาคัมออน
เราทำหิน
มาเลยหน้านอน
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยผมจะตายผมจะตายจริงๆจะตายจริงๆ
ลุงเคนถอยลุงเคนถอย
ยากอะบนหิมะ
ฉลับต้นไม้ไปดี
ลุงเคนต้องแพชฟูลแล้วนะไม่งั้นตายแล้วเลือดเหลือ 6%
จัดการเลย
เลือดจะไหลหมดตัวแล้ว bleeding ที่แขนด้วย
นี่ต้องให้คนเจ็บมาช่วยเดี๋ยวโอ้โหอะไรกันเนี่ย
อือหือ
นี่ก็
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเจ็บกันหมด
โดนไปหนึ่งทีเจ็บ
ครับพี่
ไม่มีใครปกติ
เอาทางนั้นก็เจ็บแล้ว
ขาเป๋
ไม่สมประกอบ
ขาเป๋เกมมิ่ง
ไม่สมประกอบสักคน
ไปเคลียร์ปั๊มเดี๋ยวไปเอารถมาเอง
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้คนเจ็บไปก่อนคนเจ็บ
ได้
คนเจ็บไปเหยียบคันเร่งก่อน
คุณเปรี้ยวเอานี่เอามีดหินไป
ถึงแล้วเหรอ
แต่ต่อยแรงขึ้น
ถึงแล้ว
เอามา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 
อยู่ตรงผมเดินเอาไว้ให้ไม่ได้
โคตรวุ่นวาย
คุณน้าผัดกันเจ็บไงตอนนั้นผมเจ็บไปสองรอบแล้ว
รถจอดไว้ตรงนี้เลยเหรอไม่มีคนเห็นนะ
คุณเปรี้ยวผมวางให้
หรือจะเข้าไปอีก
ไม่รู้ว่าตรงนี้
เอามามามา
เดี๋ยวผมทำมีดหินอีกอันหนึ่ง
เคเคเค
เพื่อความชัวร์ โหมันต่อยยากแต่มีมีดหินผมตีมัน4
ในรถมีผ้าไหม
ไม่มีเลย
ทีตาย
อ๋อ
เจ็บเหรอหรือว่าไง
อืม
เอาฝั่งนู้นก็เจ็บ
อ่ะต้องเอาอาวุธไป
นี่มันวันแห่งการโดนทำร้าย
ต้องถอดเสื้อให้หน่อยได้ไหมขอตัดหน่อย
โอ้โหมืดไปหมด
มืดมองไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลย
เอาอาหารปะ
โยนมาก่อนก็ได้ โยนอาวุธอะ
ไม่เห็นซอมบี้แล้วนะลุงเคน
เก็บสบู่กันเปล่า
เอามาสักก้อนก็ดีครับ สักก้อนก็ได้นะ ลุงเคนเติมน้ำมันไปนะครับ
เก็บไม่มีอ่ะเก็บอะโลเวล่าไปด้วย
เราพยายามไป safe zone เราต้องไป safe zone ให้ได้อะ เหมือน Walking Dead เลย
เราเข้าได้เซฟโซนเราเข้าได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
นั่นมันเสียงลมใช่ไหมไม่ใช่เสียงรถ
ขับกลับบ้านเลยไหมเพราะว่ามีรถ
มันจะไหวเหรอ
มารีบรีบเข้ารีบออกดีกว่า
งั้นผม
น้ำมันรถเต็มยัง
ขึ้นนั่งพักก่อน เดี๋ยวดูให้
เอ๊
โอเคไปกันดีกว่าปะ
แล้ว
ไปกันเลย
ไป
เก็บ
เจ็บ
ส่องก่อนละ
ของกันหรือยังครับ
บาดเจ็บ
อืม
ฮะ อ้าวขึ้นดิเฮ้ย
คุณเปรี้ยวขึ้นผิดฝั่งป่ะผมนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่ผมขึ้นประตูหน้า
อ๋อ แหลกแล้ว
โอ้
โอเคพร้อมนะ
let's move พร้อม
งั้นก็
เออ
พร้อมพร้อม
ไม่มีอ่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรไม่เห็น
จะกลับบ้าน
ขอดู
คนเยอะ
หรือจะยังไงดีลุง
ใช่ใช่ไม่เห็นคน
ไป safe zone ก่อน
ไปดิ
เข้า safe zone อ่ะมันก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าเราจะไม่โดนหลอยรถเว้ย
แต่ซอมบี้ก็เหมือนไม่เห็น
อ๋อ safe zone เขาห้ามหลอยใช่ปะ
เข้ามาแล้วนะ
ไม่มีอะไรรับประกันครับแต่ปกติคือ safe zone เราไม่ตายไงเราก็โวยวายได้
ครับ
อ๋อ
แต่มันก็ safe zone มันพอฟาร์มกุญแจได้นะถ้าได้กุญแจปุ๊บก็สบายแล้ว ผม craft ล็อกเงินได้ล็อก craft ล็อกทองไม่ได้ก็จริงแต่ craft ล็อกเงินได้
เข้ามาหน่อย
เจ็บมากอะเจ็บปวดรวดร้าว
ยังมีของอยู่แหละ
สะบักสะบอมโปรดักชั่นพร้อมเสมอ
เห็นว่าตามหอคอยของมันดีอะต้องลองปีนดู
ไปไหน
ปิดก่อนเลย
มันมองไม่เห็นทางมันแบบจอเทาอ่ะเออ
เออเข้าใจเฮียก็เท้าอยู่เลือดเหลือเท่าไหร่เฮีย10% 10%
ตอนนี้ขึ้นเป็น17ละ
เอกซอมบี้มันอยู่
ข้างหน้าเป็น แม่น้ำมาเป็นเขื่อนอะ
นะครับ
ต้องขับล้อเส้นขาวไป
โอ้ยน้องหมา ไปทางไหน
ต้องขับเส้น
ซอมบี้อยู่ในโกดัง
นี้มั้งใช่ไหม
เส้นขาวเส้นนี้ไง
เส้นนี้คือเส้นขาวใช่ป่ะโอเค
ใช่
ไปตีปะ
หักใต้เราเลี้ยวซ้ายมาไม่งั้น
ก็ต้องเข้าไปฟาร์มอยู่ดีอ่ะ
โห C3 รู้สึกเลยว่ามันอันตรายว่ะเดิน จะฟาร์มแถวนี้เหรอ
ไม่อะไม่ใช่ safe zone ไงแต่คือแวะดูว่าเผื่อเห็นอะไรมั้งไหม
มีซอมบี้ มีซอมบี้นะ
ในหมู่บ้านมีรถปะเนี่ยอยากเช็คเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ไหวแล้วว่ะ
เอา
โอ้โหไม่ไหว
ไม่มีอาวุธ
สภาพไม่พร้อม
เฮียเคยมาเดินเล่นหมู่บ้านนี้อยู่
เอา
เฮ้ยโดนต้องเหรอ <chuckles>
ตอนวิ่งเล่นรันนิ่ง
เอา
เฮ้ยนายถ้าวนในหมู่บ้านนี้มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ
เอาไปแยกเราไม่ได้เก็บอะไรโอเค
อยู่ในรถ
เอาละ
ถ้าเราเอาเนื้อดิบไปวางไว้กลางป่าหมาป่ามันจะมาไหม
เออ น่าสนใจ
น่าคิดนะ
อืม น่าลองนะครับ ถ้ามันล่อได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยรถมันคุมไม่อยู่
โคตรอึด
โอ้ โห
เดี๋ยวผมลอง
ครับ
ยังไม่ตายกัน
เอาเนื้อหมาป่า
เออ
เดี๋ยวละ
ไปล่อหมาป่า บาดเจ็บเกมมิ่ง
เดี๋ยวฟาร์มรอ้
โอ สะบักสะบอมโปรดักชั่น
อืม
หัน
อาวุธไม่มีเลย
หันผ้าหน่อยได้ไหม
มีต้องมี M9 ด้วย
โอเค
กับผ้าหมดละ
ลัดตามอ่าวมา
เอาเนื้อคนไปล่อดีกว่า
นี่คือโดนซอมบี้ระเบิดก่อนแล้วรอดมาได้
ตามอ่าว
จริงๆก็ไม่รอดหรอกถ้าไม่มีคนชุบ
เออ
ยังอีก
มีคนทำขวัญให้
ยังอีกเหรอ
มาช่วยได้อาวุธละ
เออตีก่อน
เราไม่ค่อยช่ำทางเท่าไหร่อะขับรถอะขับได้นะแต่พอขับไปดูทางไปแล้วตูดมันจะปัด
ตายแล้วตายแล้ว
อืม เลาะเขาไปเรื่อยๆอ่ะตามถนนเส้นขาวไปเรื่อยๆน้ำมันเต็มอยู่
มีผ้าอยู่ที่พื้นนะ
หลักๆคืออย่าขับชน
Hunting Scope
เฮ้ยลุงเคนได้ skill หารถเจอรถจนได้
ถูกทางอยู่ใช่ไหม
อ้าวมีลูกซอง
ถูกอยู่นะถูกอยู่ถูกอยู่ไปตามเส้นขาวเรื่อยๆ
มันมีแค่ทางเดียวอะ
แล้วพอเส้นขาวเจอเส้นขาวก็เลี้ยวขวา
อะไร
แยกสองแยกเจอนั่นแหละ เจอแยกข้างหน้าเลี้ยวขวา
เลี้ยว
อันนี้ตรงไปตามทางก่อน เลี้ยวขวาเข้า safe zone โอ้โห ทีนี้เราก็จะไม่ตาย
โอ้โห
ไฟไหม้ไฟไหม้
ฮะรถไฟไหม้เหรอครับ
เออ
เรียบร้อยลงเนี่ยครับ
ลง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 
เฮ้ยเอ
ลงลง้
ย
มูบมูบมูบ
แล้วผมจะวิ่งหนียังไงเนี่ย
มูบ
ลงลงแคน
ตายห่าแล้วบั๊ก
เห็นไฟไหม้ปะ
เลือดยังเหลือตั้งเยอะ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ ลุงเคนอนาถมากเลยวะลุงเคน
ใช่ไหม ไฟไหม้คือระเบิดแน่ๆใช่ไหม
ระเบิดแน่ๆครับ
ใช่ครับแค่ระเบิด
อู้ย
ดับหนึ่งอ่ะ
ตายห่า
ชื่อหายไปเลยอ่ะ
แม่งเหมือนปรมาณูลงเลยเมื่อกี้บุ้ม
ขอโทษนะผม
โคตรสนั่นอะ
ตายใช่ปะ
ตาย ผม
ตายใช่ปะเมื่อกี้
วิ่งไม่ทันผมวิ่งไม่ได้ผมเจ็บขา
โคตรสนั่นอะแบบบุ้ม
ลุงเคนแม่ง
นี่คือ
เราถอดสมองกันอีกรอบไหมครับ
ถอด
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปดีป่ะ
กูกลับไปต้อมบ้านดีกว่าไหม
เออเรา
งั้น
ไปอีกรอบเลยไปกันที่ไหนไปกันที่ไหนเอ้ยกดผิด
โอ้
กลับ shelter เรียบร้อยแล้วกดผิด ถอดอีกรอบ
ข้างล่างซอมบี้เยอะมาก
ปวดหัวเลยอ่ะ
แล้วเห็นไฟไหม้แล้วเฮ้ยไฟไหม้
คือพอดีจอผมมันเทาผมเลยเห็นไม่ชัด
เข้าตามโกดังก่อนไหม
ได้ได้
กะจะหา car repair kit
เดี๋ยวปีน เก็บข้างบนดีกว่า
car repair kit ที่ safe zone
แม่งนี่คือ art นี่คือกรรมมันคือกรรม
เฮ้ยทำไมอยู่ๆมืดอ่ะ
เออ มันมองไม่เห็น
โหลดเลย
ไม่ได้เอา night vision มาด้วย
ไม่ ดีแล้ว
ซึมเลยอะกลับมาสร้าง shelter อ้ออาร์ตลุงเคน
ไปแตกไปแล้วอ่ะดิ เอาอะ
นายต้องสร้าง
ไม่ต้องมีกระเป๋าข้างบน
shelter ของตัวเองตอนนี้ห้อง commander มันกลายเป็นห้องของเฮียไปเลย
หยิบ ใส่มือมาได้ไหมมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
อ้าว
วิ่งไม่ถูกอ่ะ
ไม่ได้ดิมันปีนไม่ได้
เพราะเฮียเป็น
นายไปเติมของมันเลยกลายเป็นของนายเหรอ
เออเอาใส่กระเป๋ามาได้ไหม
ต้องเป็นคนเติมของคนสุดท้ายถึงจะเป็นของของคนนั้น
ใช่ต้องเติมเอง
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
กลายเป็น commander เลยอะ ลูกหาบ commander เว้ย
นั่นไม่ใช่ห้องของ commander เว้ยนั่นห้องของ commander เว้ยแต่คนนอนในนั้นอาจจะไม่ใช่ commander ก็ได้เพราะกูก็ไม่ใช่
ครับ กำลังปีนขึ้นไป
อ้าวเหรออ่าโอเค
คุณเปรี้ยวงั้นเราไปสู้ตายกันไหม
ได้ไปดิป่ะ
ไปที่ไหน
ไปล้างแค้นไอ้ผีบ้าหมู่บ้าน เอ้ยขึ้นไปทางเหนือคุณเปรี้ยวมีบ้านหมู่บ้านแถวนั้นใช่ป่ะเผื่อ
อ๋อหมู่บ้านนั้นนะ
เดี๋ยวว่าจะยัดของใส่กระเป๋าแล้วไป
มีรถดอก
ไปดิไป
เก็บ
เฮ้ย
ไปไปเลย
รถรอบ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยปัดกัน
นำไปนำไป
นี่จะไปตรงไหนกันครับเนี่ยอยู่ตรงไหน
A2 ครับขึ้นเหนือ